จากที่เราได้ตัวเอ่อเพิ่มไก่ชนเข้าไปในระบบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการลงทะเบียนไก่ชนของเรานะครับไปยังสนามนะครับในวันเปรียบนะครับเพื่ออ่าเป็นเป็นการส่งข้อมูลไปที่สนามว่าเออเราจะไปเปรียบวันนี้วันนี้นะเพื่อเป็นข้อมูลให้เอ่อคนอื่นๆเนี่ยสามารถดูได้ว่าในสนามเนี่ยมีไก่ อะไรมาบ้างนะครับโอกาสที่เราจะได้คู่มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นข้อมูลนะครับช่วยให้เราได้คู่ง่ายขึ้นนะครับวิธีที่เราจะส่งจะลงทะเบียนไก่เพื่อไปเปรียบในสนามทำได้ดังนี้นะครับคือมาคลิกที่ตัวสมาชิกนะครับแล้วเลือกลงทะเบียนเปรียบไก่ชน นะครับเลือกสนามนะครับสนามที่เราจะไปโดยปกติเนี่ยถ้าเราอัปเดตข้อมูลว่าเราอยู่จังหวัดไหนมันจะโชว์สนามในจังหวัดนั้นๆขึ้นมาก่อนนะครับ เลือกไปสนามนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ว่ามันจะมีสมมุติ ในนี้จะมีแมปให้ดูด้วยนะครับเผื่อบางท่านไปไม่ถูกนะครับ โอเคก็เลือกวันนะครับบางทีบางทีบางสนามเนี่ยเขาอาจจะลงไว้หลายวันนะครับก็ดูว่าเราจะไปเปรียบวันไหนนะครับมันก็จะมีบอกว่าเราเปรียบวันนี้เพื่อไปแข่งวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เปรียบวันที่เก้าเพื่อไปแข่งวันที่สิบสี่นะครับยังไม่มีไก่ลงทะเบียนนะครับนี้เราก็เลือกไก่ตัวที่เราต้องการจะลงทะเบียนนะครับเราเลือกตัวนี้ นะครับแล้วเราก็คลิกลงทะเบียน นะครับ โอเคเท่านี้ก็จะสำเร็จแล้วนะครับถ้า ถ้าเรามาดูที่หน้าสมาชิกนะครับแล้วเรามาดูที่ไก่ชนที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมาหน้านี้นะครับ รายการไก่ชนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นการส่งข้อมูลให้ทางสนามนะครับทางสนามก็จะเห็นว่ามีไก่ของใครเนี่ยส่งเข้ามาลงทะเบียนแล้วบ้างนะครับ ท่านอื่นๆก็จะสามารถมาดูได้นะครับว่าที่สนามนี้มีไก่อะไรบ้างนะครับถ้าสมมุติ user ท่านอื่นๆเนี่ยจะเข้ามาดูนะครับก็คือล็อกอินเข้ามาแล้วมาดูที่ที่ตัวสนาม นะครับมาดูที่ไก่ชนที่ลงทะเบียนแล้ว เอาเลือกสนามก่อนนะครับเลือกสนามก่อน โอเค เลือกสนามนะครับ โอเคอันนี้จะเห็นว่ามีลงทะเบียนมาแล้วหนึ่งตัวนะครับดูที่ไก่ชนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเขาจะมาไก่ชนตัวเนี้ยจะมาเปรียบในวันที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ มีโอกาสที่จะได้คู่กับเราไหมนะครับก็เพื่อเป็นข้อมูลให้ตัดสินใจว่าเอ๊ะวันเนี้ยเราจะไปเปรียบที่สนามดี หรือเปล่า นะครับพอถึงขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับมันจะไปสู่ถึงวันเปรียบนะครับซึ่งทางสนามเนี่ยเขาจะ นำไก่สองนำมีการดูตัวนะครับมีการดูตัวเสร็จแล้วโอเคตกลงกันแล้วนะครับแล้วก็เดินไปหาครับนายสนามนายสนามจะทำการจับคู่ในระบบ ให้นะครับซึ่งในการตอนทำจับคู่ในระบบเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวแจ้งเตือนกลับมาถึงเราว่าโอเคเราอ่ะได้พูดคุยกับตรงข้ามไว้ว่ายังไงนะครับมันจะมี ข้อมูลมาให้เรา confirm เราก็กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่อยากให้การจับคู่เนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะครับก็คือมีการตกลงกันระหว่างทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับเดี๋ยวให้ทางสนามเขาจับคู่ให้เสร็จก่อนนะครับ เมื่อเราส่งไก่ไปเปรียบนะครับทางสนามจับคู่ให้เราแล้วนะครับมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราทำก็คือการยืนยันนะครับว่าโอเคคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยนะครับเราตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอสนามเขาจับคู่ให้เนี่ยมันจะมีตัว notification นะครับมีแจ้งเตือนมานะครับให้มาดูที่ตรงเมนูนะครับการลงทะเบียนไก่ชนจะเห็นว่ามันมีเลขหนึ่งนะครับถ้าเรามีหลายคู่มันก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอย่างนี้นะครับก็คลิกไปที่การลงทะเบียนไก่ชนนะครับเราจะเห็นว่ามันมีรายการรอการยืนยันอยู่หนึ่งนะครับคลิกมาที่รอการยืนยันนะครับโอเคกดมาที่ยืนยันการจับคู่เราจะเห็น detail นะครับเห็นรายละเอียดว่าแข่งวันที่เท่าไหร่สนามไหนเงินรางวัลกฎพิเศษมีไหมเราอยู่ฝ่ายไหนนะครับพันเดือยกี่รอบนะครับโอเคถ้าข้อมูลถูกต้องก็กดยืนยันนะครับโอเคอันนี้มันก็จะส่งกลับไปหาทางทางสนามนะครับต้องมียืนยันทั้งสองฝ่ายนะครับทางสนามเนี่ยเขาถึงจะ status มันถึงจะเปลี่ยนเป็นรอการแข่งขันนะครับโอเคเมื่อเจ้าของไก่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับทำการกดยืนยันนะครับในการจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ status นะครับของไก่เราที่มีการลงทะเบียนเปรียบไก่ชนนะครับในหน้านี้นะครับทีแรกมันจะอยู่ที่ตรงรอการยืนยันนะครับมันจะย้ายมาเป็นที่ตรงพร้อมแข่งขันนะครับก็คือ status เนี่ยก็คือเหมือน confirm ทั้งสองฝั่งนะครับพร้อมที่จะแข่งขันซึ่งมันจะมีเรื่องดูโพสต์การแข่งขันได้ครับซึ่งอันนี้ถ้าเรากดเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีให้สมมุติเราอยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับหรือจะโพสต์รูปที่เกี่ยวกับไก่ชนของเรานะครับความพร้อมอะไรอย่างนี้ได้นะครับก็อันนี้ลองใช้กันดูอันนี้ก็จะเสร็จสิ้นในการลงทะเบียนนะครับเพื่อจับคู่แข่งขันไก่ชนนะครับ process ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ